ขับรถบรรทุกเนี่ยมันเราทำงานหาเลี้ยงครอบครัวนะพี่เนาะคือถ้าเราเลือกไม่ดีเนี่ยแค่เสี้ยววีอย่างเงี้ยคือครอบครัวเรารอที่บ้านเรารออย่างเงี้ยเราเอาความปลอดภัยไว้ดีกว่าคือเรากลับมาหาครอบครัวเนี่ยมันยังไงมันก็มีความสุขอะเราไปอยู่ข้างทางอยู่แล้วพี่
ผมก๊อฟครับผมณพลเดชอัชรารุจิครับธุรกิจของผมก็คือค้าขายครับขายผักที่ส่วนมากที่มาก็ส่วนมากจะมาจากทางเหนือของประเทศไทยครับ
ตอนนี้ผมจะวิ่งอยู่อมก๋อยเชียงใหม่มาราชบุรีครับ
แต่ละเที่ยวที่วิ่งอยู่ราวๆประมาณ16 ตันต่อ1เที่ยวต่อ1เดือนผมวิ่งประมาณ 20,000 กว่าโล
วิ่งเส้นหลักด้วยแล้วก็ บนเขาด้วย
สิ่งที่สำคัญก็คือ ยางที่เราใช้ต้อง save ทั้งคนขับแล้วก็ save ทั้งเรื่องของราคาถ้าลดต้นทุนได้เราก็ต้องลด ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ยางที่มีความนิยมในหมู่รถ10 ล้อเยอะก็เลย มามองหาในการลดต้นทุนโดยการเราลองเปลี่ยนยางที่มีราคาที่ถูกลงลองมาอยู่หลายยี่ห้อแล้ว
ตอนแรกยางผมก็ไม่กล้าใช้เนาะเราเคยใช้แต่ยี่ห้อที่ว่ามันเส้นละ10,000 กว่าบาท
จนมาเป็นยางของ GT ตัวนี้
แล้วทีเนี้ยเถ้าแก่เขาบอกว่าให้ลองใช้ดูก่อนแล้วเราก็ยังไม่กล้า ก็ไปใส่ยางหลังก่อนเพราะเรากลัวลื่นนะถ้าพูดตรงๆ แต่พอเราใช้ไปสักพักเราเริ่มมาใส่ล้อหน้าคุณภาพมันใกล้เคียงกันดีไม่ดีอาจจะดีกว่าด้วย
GSR237 ใช้มาได้ประมาณ7 เดือนแล้วหน้ายางสึกหรอน้อยในระยะทางเท่าเดิมกับยางตัวเก่านะ
ไอ้6เส้นหลังอ่ะผมใช้มาปีกว่าแล้วผมเปลี่ยนเดือนมิถุนาปีที่แล้วประมาณวันที่10 ฝ่าอันนี้ก็ปีกว่าแล้วดอกก็ยังไม่หมดอ่ะและที่ผมชอบมากเลยสองอย่างคือนิ่มมากเลยพี่คือแบบอารมณ์แบบแตกต่างเลยว่าจากตัวเก่ากับตัวใหม่ครับแค่เปลี่ยนแล้วเราวิ่งบนคอนกรีตอะความรู้สึกเรารู้เลยว่ามันนิ่มกว่าของเดิมแน่นอนมันกอดโค้งดีกว่า ผมว่ามันแบบเนี้ยจบสุดแล้ว
ผมต้องครับขับรถส่งไก่ซีพีอยู่ครับ ส่วนมากเส้นทางที่ผมวิ่งก็ไปทั่วประเทศ เมื่อวานก็ไปนครสวรรค์มาทีนี้ยางมันแตกเถ้าแก่ผมก็เลยให้กลับมาเปลี่ยนที่ร้านเขาก็เลยแนะนำตัวนี้ไปให้เจ๊ผมว่ายางตัวนี้ตัวใหม่แก้มนิ่มยางหนึบกว่าเดิมครับพี่ ฝนตกปล่อยๆเนี่ยเขาไม่ค่อยขับเร็วใช่ไหมพี่แต่เมื่อวานผมรถด่วนเนี่ยพี่ ก็เบรกกระทันหันก็ถือว่า ดีพี่เบรกใช้ได้เลยครับอยู่ยางหนึบ ไม่ลื่นไม่เอียดพี่ของ20 ตันอยู่แน่นอนพี่ เวลาเราเข้าโค้งความเร็วประมาณ60เนี่ยมันจะลื่นออกไหมแต่ถ้าเทียบการใช้งานว่า GT ตัวนี้ก็โอเคนะพี่ใช้ได้เลย ราคาไม่แพงแต่ว่าคุ้มอยู่นะกับคนขับรถ ถ้าถามว่าผมชอบอะไรของยางตัวนี้หนึ่งเลยก็ประหยัดเถ้าแก่พี่ยางดีด้วยพี่แล้วถามว่าใช้งานเทียบกับยางราคาแพงๆยี่ห้อดีๆได้สบายพี่
เจ้าของธุรกิจอย่างผม เซฟคอส
ส่วนผมก็เซฟตี้
ผมก็อุ่นใจครับ
คือเราเลือกใช้ยาง GT ครับพี่